สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิชาญประสาน วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องแนวคิดเสรีนิยม เชิญไปรับชมและรับฟังได้เลยนะครับ
แนวคิดเสรีนิยม แนวคิดเสรีนิยม หมายถึงแนวคิดเพื่อการพัฒนาในหลาย ๆ ด้าน จึงได้รับความนิยมอย่างมากใน ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาครับ โดยมีหลากหลายความหมายครับ เช่น เสรีนิยมทางด้านเศรษฐกิจ หรือเสรีนิยมทางด้านศาสนา และอเมริกา แนวคิดเสรีนิยมนั้นเป็นแผนเพื่อพัฒนาและการป้องกันความขัดแย้ง ทางด้านสังคมสำหรับคนจนและชนชั้นแรงงาน เพื่อให้มีความเท่าเทียมทางสังคม และเพื่อไม่ให้เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบของชนชั้น และยังเป็นการประกาศเอกราชเพื่อแบ่งแยกตัวเองออกจากอังกฤษ เพื่อรักษาสิทธิที่ตัวเองควรมี และเพิ่งจะมีส่วนร่วมในฝรั่งเศส นั่นคือการล้างระบบการปกครองเดิมเพื่อสิ่งใหม่ที่ดีสำหรับคำขวัญของแนวคิดเสรีนิยมนั่นก็คือ เสรีภาพ ความเสมอภาค และความเป็นพี่น้อง ในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า แนวคิดเสรีนิยมได้เกิดการเรียกร้องให้มีการปกครองแบบประชาธิปไตยมากขึ้น โดยการที่ให้ประชาชนนั้นเลือกที่จะพัฒนาบ้านเมืองของตัวเอง ด้วยสิทธิ์ของตัวเอง โดยการเลือกผู้แทนเพื่อเข้าไปบริหารโดยใช้รัฐกลาง และมีการถ่วงดุลอำนาจที่เสมอภาค และนำไปสู่การพัฒนาในหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการระหว่างประเทศ กิจการลงทุนวัฒนและอีกมากมายหลายอย่างนั่นเองครับผม ขอบคุณที่รับฟังและรับชมนะครับ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ